ครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับร่วมกับ กระทรวงสาธารณสุขโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา นะครับ ร่วมกันแถลงข่าวประชาสัมพันธ์กรณีของการจับกุมแหล่งผลิต นะครับแหล่งผลิต ยาลดความอ้วนนะครับซึ่งยาเนี่ยเบื้องต้นเราทาง สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยได้ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับว่าน่าเชื่อว่ามีส่วนผสมของไซบูทรามีน นะครับซึ่งเป็นวัตถุ เคมีวัตเคมีวัตถุที่ มีผลต่อจิตและประสาทนะครับซึ่งเป็นความผิดตามกฎหมายของยาเสพติด นะครับแล้วก็ในส่วนนี้เราได้ทำการยึดของได้มากกว่า แปดล้านบาท นะครับกวาดล้างจับกลุ่มสินค้านะครับสินค้าที่ผิดกฎหมาย นะครับที่ เอามาหลอกลวงขายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมาทำให้เกิด ผลกระทบต่อสุขภาพ ร่างกายแล้วก็อาจเสียชีวิตได้นะครับ
กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่กองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามตำรวจสอบสวนกลางโดย กองบังคับการปราบปรามอาจจะเกี่ยวกับการคุ้มครองบริโภคนะครับสำหรับไซบูทรามีนก็เป็นมาตรการที่ทางสอบสวนกลางโดยบกปคบและอย และสาธารณสุขโดยคณะกรรมการอาหารและยานะครับมีมาตรการปราบปรามมาโดยตลอดมีผลการปฏิบัติมาโดยตลอดนะครับ
ผู้ประกอบการต่างๆที่ลักลอบทำผลิตภัณฑ์โดยโฆษณาว่าลดความอ้วนแล้วก็ลักลอบใส่สารอันตรายลงไปนะครับ จุดเริ่มต้นก็คือเราได้รับการประสานงานจาก ทางอย.นะครับว่ามีการตรวจพบผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายในท้องตลาดเนี่ยมีการผสม วัตถุดิบประเภทหนึ่งหรือตัวไซบูทรามีนนะครับวางขายอยู่ตามที่ทางอย.ได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็ ออกข่าวไปนะครับเราก็ได้ร่วมร่วมกันหาข้อมูลเชิงลึกเพื่อสืบทราบว่า มีใครเป็นเจ้าของแบรนด์ผลิตที่ไหนแล้วก็ใครเป็นผู้ขายนะครับจนได้ข้อมูลมาทั้งสามจุดที่ทำการตรวจค้นก็คือจุดที่หนึ่ง ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นที่ตั้งบริษัทผู้จัดจำหน่ายแล้วก็เป็นที่พักอาศัยของเจ้าของแบรนด์ด้วยนะครับก็พบเจ้าของแบรนด์ ตัวผลิตภัณฑ์เมย่า อาร์ เอ็ม ตัวสีส้มนะครับแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์พลิ้วตัวสีม่วง ก็ ในส่วนจุดที่หนึ่งก็พบของกลางบางส่วนแต่ว่าตัวเจ้าของแบรนด์เนี่ยก็ก็ได้รับว่าเป็นเจ้าของแบรนด์จริงจากนั้นเนี่ยเราก็นำไปค้นจุดที่สองซึ่งเป็นจุดใหญ่เป็นจุดที่พักของแล้วก็ มีการแบ่งบรรจุเพื่อนำส่งขายให้ลูกค้ามีจุดไลฟ์สดมีการบันทึกข้อมูลมีการส่งสินค้าณจุดนี้ก็พบของกลางเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรไม่ว่าจะเป็นตัวซองบรรจุตัวเม็ดแคปซูล เอ่อตัวยิงล็อตแล้วก็ทั้ง เราบางส่วนเนี่ยเราพบยาแผนปัจจุบัน ซึ่งออกฤทธิ์ในการเป็นยาระบายหรือว่าเป็นช่วยให้ขับถ่ายนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์แคปซูลจำนวนมาก แล้วก็จุดที่สามนะครับเป็นโรงงานซึ่งเป็น จุดที่ขอเลขสารบบอาหารตัวนี้นะครับเมย่าเอ็มก็ วันนี้เข้าไปก็พบ ผลิตภัณฑ์บางส่วน แล้วก็จากการทดสอบเบื้องต้นของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับ ก็พบว่ามี ให้ผลเป็นบวกในชุดตรวจไซบูทรามีนนะครับ ก็ได้ทำการตรวจยึดของกลาง แล้วก็อายัดผลิตภัณฑ์จำนวนมากเพื่อดำเนินการทางกฎหมายต่อไปครับ
ก็นำเรียนที่มาที่ไปก็คือทางสำนักงานคณะกรรมการและยาเราได้มีการเฝ้าระวังการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อวดอ้างลดความอ้วนในออนไลน์นะครับทางอย.ก็ได้มีการสั่งซื้อแล้วก็ส่งตรวจวิเคราะห์คุณภาพที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ปรากฏว่าเมย่านี่พบนะครับไซบูทามีนซึ่งเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่หนึ่งซึ่งทางอย.ไม่อนุญาตให้ใช้ในผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นยาหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับตั้งแต่ปีห้าสามก็คือเราแบน ตัวสารไซบูทามีนมาเนี่ยสิบสี่ปีแล้วนะครับ เมื่อเราเจอเราจึงได้ประกาศแจ้งผลการตรวจวิเคราะห์ให้พี่น้องประชาชนรับรู้รับทราบพี่น้องประชาชนครับว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เขาโฆษณาว่าลดความอ้วนนะครับจริงๆไม่ได้ปลอดภัยใส่ทั้งวัตถุออกฤทธิ์ซึ่งไซบูทามีนเนี่ยมีฤทธิ์ก็คือระงับความอยากอาหารนะครับแต่ที่อย.มิให้จำหน่ายหรือใช้ในผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นยาหรืออาหารในประเทศไทยเพราะว่าเขามีผลข้างเคียงต่อหัวใจนะครับแล้วก็จะทำให้ผู้ป่วยซึ่ง มีภาวะในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจนะครับแล้วก็การทำงานของหัวใจ ที่ไม่ปกติอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตนะครับหากรับประทานไป โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการหรือในขนาดที่ไม่ได้กำหนดนะครับเมื่อมีผลเสียมากกว่าผลดีทางอย.จึงไม่อนุญาตให้ใช้ในทั้งยาแผนปัจจุบันแล้วก็ในอาหารเสริมนะครับแต่วันนี้ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่สามารถลดความอ้วนนะครับช่วยลดน้ำหนักได้จริงวันนี้ท่านกำลังเสี่ยงหากท่านเชื่อนอกจากมีไซบูทามีนแล้วเขาก็ปนยาแผนปัจจุบันซึ่งเป็นยาระบายก็เพิ่มการขับถ่ายของกากอาหารนะครับไม่ได้ลดความอ้วนจริงนะครับถ้าเรา